เมียมาลาบครับมื้อนี้ อากาศยามมื้อเช้าครับ แก้หนาว
โอ้ยตัวเหรอ
อากาศยามมื้อเช้าครับผมบ้านลาดโสน
บ่ต่อไหมแต่วันนี้ลูกน้องจมอยู่เนี่ย
อันนี้บ้าน
มา4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็เลยพี่เรามาพี่เราเด้อสั่นสิถ่ายพี่สั่น
ลาดโสนครับผม
ก็เลยบอกว่า อันคันเห็นไอ้มาก็แสดงว่าไอ้บ่หนัก
อันนี้มานอนบ้านมื้อหนึ่ง กินลาบงัวอยู่บ้านครับผมมื้อนี้
ช่วงปีใหม่ปีใหม่เลยเคยน้ำหนักขึ้นอยู่ หน้าหลานบาน
หลักคือน้ำหนักขึ้น
ขั้นตินะ
นั่น ขั้นว่าตอน
ขั้นเลือด
ตัวใดเนี่ยก็ไหน
ใส่ใบตะไคร้ ครับ เบิ่งดีเด้ออย่าใบหญ้าคามาคั่น
ไม่อยากค้ากระซ้ำขอ
ครับ เบิ่งพ่อครัว
ติดตามชีวิต ลุงชัย ติดตามชีวิตลุงชัย มันลุงพลจ้ะ ลุงชัยป้าแก้ว
เบิ่งฟาร์มไก่แล้วหัว ไก่ตีครับผมราคาแพงหลาย ไก่ตีหน้าครับ ลาบ
ขาวไม่ไหม
อันนี้หมออย่างนะ
บอกอ้อมเนี่ย
โอ้ย อ้อมเนี่ยครับ
ไปเตรียมคือ
เน็ตบ่มีเลยติดแล้วนะ
เป็นสีจังไง
บ่ได้ซื้ออันเพียมาเนาะ ตัวซื้อบีมา
เอาขวดดีมันยังอยู่เลย
เพียอ่อน เสียงหัวพญายเช้า
โอ้ย
คนดีขนาดนี้ครับ คนเลยบ่นะ แช่ไปก่อน แช่ไปก่อน หมักไปก่อนครับ จังน้อยจังมาคน ปรุง โอ้ยหอมผักอ่อม สีลาวครับ
ใส่แม่นเบิดรถแล้วเนาะ
แม่น
งามแท้
สีต้นหอมบักเขียครับผม
กินแต่ผักเหรอติ
แม่น
ผักต้มเปีย
เนี่ยหยาบกินบ่ได้
เท้าตอนไป เอามือรุดต่ออีกอ้อมต่ออีกกินผัก
เอาจนมันเปียเดียว
อันนี้หมออ่อมครับ
เนี่ยใส่ปานเนี่ย
ผุดลวงๆเลย
กันแล้วใส่หรอเนาะ เอาไปล้างเนี่ย
กินข้าว มื้อนี้วันที่31มื้อแลงก็สิได้ เข้าดาว
ข้าวคั่วเขายังหลายบ่
มันเอาต้นหอมใส่เบิดแล้วบ่เนี่ย อ้อม มันประกาศขวดใส่เลย เหลียบ่น่ะ
ไปถึงร้านเป็ดอีกแล้วต้มเป็ดเดี๋ยว
เออว่าสิไปอุ่น เอาคืนข้างให้จะเข้าเนี่ยท่านเจ้าโปงแล้ว
นี่ครับเคยกินบ่ใบอันน่ะ ใบหัวเสีย
เป็นต้น
กินกับลาบเป็ด แซ่บอยู่เด้ครับต้น ครับต้นมันจะเป็นลักษณะนี้แหละแต่ว่าก็แซ่บครับกินกับลาบเป็ดลาบงัว ลองเบิ่งบ้านผู้ใดมี หอมครับ
ทำนี่พอบ่เนี่ย หอมอ่ะ
เอาอีกนะ
หอมบนต้นหอมบ่มีจ้ะ ซอยใส่อันนั้นเบิดไหมเดี๋ยวขาว ไม่เบิดอีกหน่อยนึง
เป็นทหารปวดปวดปวดเลยคิดแต่เมื่อกี้คิดถึงคือยัง ใบหอมยังบ่วะใช่เนาะแต่ว่าก็บ่ปากนะ
เดี๋ยวจะตั้ง
ใส่เท่านั้นแหละ
มันหอมมันนี่ไรอ่ะ เป็นใบสะระแหน่คิดอยากขนมเส้นนะ
เนาะ
ขนมเส้น บ่มักว่าผมมักมีแบบลวกมีกินกับน้ำยา
บ่ขนมเส้นร้านมันแซ่บก็เป็นตะกินอยู่แต่ว่าส่วนมากถือขนมเส้นส่งแถวบ้านเฮา
แซ่บดูขนมเส้นอยู่บ้าน
อยู่บ้านลาดเหนือน่ะเนาะ
เรียบร้อย โอ้ยไงจัง
ลงเวียนสิ
เอา กิน หาเลยบ่
เอากันบ่
โอ้เยอะมากเลยนะ
มันใส่เลือดตินะ ใส่รส
เป็นอะไรอย่างนี้เป็นใจนะ
ใส่ออม
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
เอา
ใส่บักนาวน้ำ
บ่มี ดีบ่มีเสียป่ะ
มันจะได้แค่ เอามันไม่ได้โดนเสีย
ฮะ
มาที่ถามว่า เออ
ยายเกียงเราไปใส่เราซื้อบ่ย่างเกิดเนาะ
คือหน่อยแค่ เราลวกอันนั้นก็เลย
ฮะ
ลวกผักกระเดา
โอ้
บ่ลวกโดนละ
เราผักกระเดาอยู่
ยังเจียอยู่บ่กัน
ผู้สันมันออกบ้านมั้ง
ใส่มะนาว
ก็ออกบ้านแล้วค่อยเจอ
เราก็โอเคอยู่
ไปยังบ้านเสียประกอบ
เดี๋ยวบอกว่าเปิดเป็นบอก นั่นนะ ต้มเป็ดแซ่บมันก็เหมือนต้มน้ำละ มันเหมือนซุปน้ำ
เป็ดบ่
ข้าวคั่ว
กินกับหนังเรา
โอ้โหพอแล้ว
ผงนัว ใส่ตามความเป็นจริงครับผงนัว พริกป่น
เอาที่ปล่อยไปใส่คือเป็นซีดีค่ะ
หายาเด้อ
เอาน้ำยาเกียงเสีย
เกียงเลย
หอมแล้วหอมแล้วแต่แซ่บขนาดเลยบัดนี้ เตรียมผักกินกับผัก
ทำแล้วเราก็กินเลย
ใส่เกลือ เกลือแตก
ดีเด้อบ่ฟงไปนี่เนาะพี่นี่ ของแท้เด้ติ
เป็นไงนะ
อ๋อแซ่บ
แซ่บคักแล้วซั่น
แซ่บแซ่บ
แซ่บแล้ว
จำหูเขา
ครับ แต่แซ่บขนาดเลยครับ
ทุกท่านบ่มากินน้ำเขาเ
ตอนตับ
เราทะเน็ตปลูกหมอกก๋วยเตี๋ยวเราแล้วไป
เป็นลาบงัวกัน
นำมา ออม
ฮะ
ยังก็ลูก
มาหลอกมีได้เงินหลายหลาย
โอ้มารอบนี้ได้เงินหลาย
ได้อีกแล้วนี่แม่
ผู้ใดให้
คนอีสาน
บ่
ไม่ใช่
ใช้100
ของน้องปอยเท่าไหร่เล่าหน่อยก่อนนะ
250
โอ้ไปเที่ยวกับยาไปเที่ยวกับยา
อืม มาครับกินข้าว
ใส่เหรียญ10ไป
ไปเที่ยวกับยา เที่ยวกับปูก็ได้
เห็นไหม
ทำนี้เงินหลาย
เออไปเที่ยวกับปู่ไป
ผู้ที่รอใส่
เอาตัวนี้สมาชิกเขาอ่ะมื้อนี้
กินซ้ำนี่แหละ
แม่เกี่ยงไม่มาอยู่
เพิ่นกันเดี๋ยวเราน้ำคนมา
เกี่ยงแต่หลาบอันนี้ไหมเบียร์เรา
เอ้าอันนี้คือม้าได้สินะเราพันมา
ปล่อยเอา
โอ้ แสดงว่าเราพันได้มาค่ะพันได้ไปสินะ
โอ้แซ่บอีหลี
น้ำลายแตกเลยปะ น้ำลายแตก
ไอ้บีมเลย
จังว่า
ขอสักหน่วยนี่เนี่ยเป็นแต่เผ็ดปะ
เอาไปยมใจนะ
สะเดา
แก้มจ้ะ
กินบักเราขวดนึงเนาะ
อันนี้ลาบเป็ดนะน้อง
สะเดาบานด้วยนะ
นี่หน้าบ้าน
น้องปล่อยสด
ทีมมาหาเราครับ
ผู้ใด
ทีมอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเด้อมาเด้อ
อยู่ซอยห่างไหม ไปไหนอ่ะ ไปไหนตาเจ้าด้วยนะ
โอ้ยมาตรงสารคามมีวัดเลย
โอ้
ไปเที่ยวบ้านเตี่ย
เอาครับกินข้าว
ยางก็ลง
นี่แหละเด้อครับ
ดีสุด